ค่ะมีเงินสามล้านสองเอาเงินไปฝาก FCD ได้รับดอกเบี้ยเท่าไหร่ เวลาคุณฝาก FCD เนี่ยนะคะ foreign currency deposit มันต้องแปลงเงินจากสกุลบาทไทยนะคะ ให้กลายเป็นเงินดอลลาร์สหรัฐก่อน วันนี้บาทแข็งจริงไหมนะ ประมาณ สามสิบสอง บาทต่อดอลลาร์ คุณก็เอาสามล้านสองหารสามสิบสองเนาะ คุณก็จะได้เป็นบัญชีเงินฝาก FCD นะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนเหรียญ ประเด็นคือเงินฝากตรงนี้มันไม่หาย เงินต้นมันไม่หายหมายความว่าไง หมายความว่ามันจะเป็น หนึ่งแสนอยู่อย่างเงี้ย ไม่แกว่งในรูปแบบของดอลลาร์สหรัฐ เวลาเขาให้ดอกเบี้ย ก็จะให้ดอกเบี้ยจากเงินต้นนะ ดอกเบี้ยของ FCD ห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งแสนเหรียญ ห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็จะได้รับดอกเบี้ยประมาณ ห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ เราก็คงไม่สามารถเอา ห้าพัน ดอลลาร์ไปจ่ายค่าไฟนะ การไฟฟ้าได้จริงไหมคะ เราก็ต้องแปลงเงินดอลลาร์นะกลับมาเป็นเงินบาทไทย สมมตินะมันมันดันแลกเปลี่ยนเป็นเท่าไหร่ สามสิบสี่ ดอลลาร์นะคุณก็ได้ดอกเบี้ยเอา ห้าพัน นะคะ คูณ สามสิบสี่ บาทจริงไหมแปลงกลับมา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท โดนหักหน้าที่จ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับเงินฝากนะคะ คุณก็เอาเงินก้อนนี้ไปใช้ไปใช้จ่ายนะคะ ประเด็นก็คือมันจะเกิดความผันผวนนะคะ ในกรณีที่คุณเนี่ยพยายามสลับเงินต้นไปมา เงินต้นของเงินฝาก FCD ที่มันเป็นแสนหนึ่งเนี่ยนะคะ ถ้ามันอยู่ในบัญชี FCD อ่ะมันก็จะเป็นแสนเหรียญอยู่อย่างนี้แหละนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่เงินบาทมันดันแข็งขึ้น ความซวยนะ ดอลลาร์อ่อนค่าไม่หยุดไม่สิ้นไม่จบไม่สิ้นเนาะ คุณมี หนึ่งแสนเหรียญ แต่อัตราแลกเปลี่ยนมันกลายเป็น สามสิบเอ็ด บาท แข็งขึ้นอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าบาทแข็งขึ้นนะ พอบาทแข็งขึ้นปุ๊บเนี่ยนะคะ พอคุณแปลงเงินกลับมา เงิน หนึ่งแสนเท่าเดิมเนี่ยนะคะ เจออัตราแลกเปลี่ยนที่มันแข็งขึ้นเนาะ จาก สามสิบสอง บาทเหลือ สามสิบเอ็ด บาทเนาะ เงินนะในบัญชีของคุณนะคะ มันก็จะเหลือแค่สามล้านหนึ่ง ถ้ามันบาทอ่อนแสนเหรียญถ้าคุณแลกกลับอ่าตอนที่มัน สามสิบหก บาท เงินต้นของคุณก็กลายเป็นสามล้านหกแสนบาทและการฝาก FCD อะค่ะนักลงทุนเนาะสิ่งที่มันไม่ขาดทุนอะมันไม่ขาดทุนในหลักของสกุลดอลลาร์แต่ถ้าอัตราแลกเปลี่ยนมันเปลี่ยนแปลงไป ไม่ว่ามันจะแข็งขึ้นหรือว่ามันจะอ่อนขึ้นเนี่ยนะพอเวลาที่มันแปลงกลับมาเป็นเงินบาทเนี่ยนะคะ เงินต้นของเราเนี่ยมันจะเกิดความผันผวน ดังนั้นนะคะ คุณจะมีกำไรในกรณีที่คุณแลกไปตอนบาทแข็ง แล้วคุณก็แลกกลับตอนบาทอ่อน มันแกว่งตอน exchange นะคะ นี่คือเงินฝาก FCD เนาะ ถ้าคุณอยากใช้เงินฝาก FCD นะคะ ในการสร้างพอร์ตเกษียณให้คุณมันทำได้นะคะ คุณไม่ต้องสนใจเงินต้นนะ เพราะคุณไม่ต้อง exchange มันกลับมา เหมือนคุณซื้อหุ้นปันผล แล้วคุณไม่ได้สนใจว่าราคาหุ้นปันผลเป็นเท่าไหร่ ตราบใดนะ ตราบใดที่มันยังคงปันผล ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับเราเนาะ เราเอาดอกเบี้ยตรงนั้นเนี่ยนะคะมาใช้จ่ายต่อไปเรื่อยๆแบบเนี้ยนะคะ มันก็เป็นวิธีหนึ่งในการสร้างพอร์ตเกษียณก็ได้นะ มันทำได้นะคะ วิธีการสร้างพอร์ตเกษียณเนี่ยมันทำได้หลายอย่างนะ จะใช้เงินฝาก FCD ก็ได้จริงไหมคะนะ หรือคุณจะใช้หุ้นปันผลก็ได้นะ